บรรยากาศชมวิวมันจะเป็นแบบไหนนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้สะใภ้มาเลเซียเองจะพาทุกท่านเดินไปดูนะคะแล้วก็อันนี้เตรียมที่จะไปเข้าประตูลมคือแรงมากๆเลยนะแต่ว่าอันนี้กีตาร์ก็เอามาปิดเสียงเอาเนาะเพราะว่าเสียงเด็กแบบเยอะมากแล้วก็แบบว่าเสียงดังมากๆเลยนะคะก็เลือกที่จะได้เดินเนาะนี่ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะวิวก็จะเป็นประมาณนี้บอกเลยว่าโอ้โหบรรยากาศดีมากแล้วก็ลมแรงมากๆเลยนะที่จริงอะเสียงลมที่ประตูนะคะเราจะพาทุกคนเดินไปดูข้างในเรือกันนะคะว่าเรือลำนั้นข้างในเป็นยังไงบ้างนะคะพอขึ้นไปข้างบนเรือข้างบนแล้วปิดเสียงแล้วก็เอามาพากนี่อันนี้ก็จะเป็นข้างบนเนาะเราก็ขึ้นมาชั้นสองกันแล้วมาจ้าสะใภ้มาเลเซียจะพาทุกท่านไปดูเรือกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรือใหญ่ที่มาลาเกอร์นะคะน่าจะเป็นเรือที่สมัยก่อนนะคะเป็นเรือลำใหญ่มากๆเขาน่าจะแบบใช้เมื่อก่อนสมัยก่อนนะคะขนส่งสินค้าหรือว่ามีอะไรต่างๆในนั้นเนาะอันนี้เราก็เดินเข้ามาข้างในแล้วนะคะนี่ปิดเสียงแล้วก็เอามาพากนี่อันนี้ก็จะเป็นข้างบนเนาะเราก็ขึ้นมาชั้นสองกันเป็นเรือลำใหญ่มากๆเขาน่าจะแบบใช้เมื่อก่อนสมัยก่อนนะคะขนส่งสินค้าหรือว่ามีอะไรต่างๆในนั้นเนาะอันนี้เราก็เดินเข้ามาข้างในแล้วนะคะนี่อะไรดีนะขึ้นบันไดด้วยนะคะทุกคนถ้ามากับครอบครัวก็คงจะไม่ได้แฟนก็บอกว่าดูลูกก่อนนะแต่อันนี้ไม่ได้มาด้วยแล้วก็แบบว่าได้ถ่ายรูปด้วยแล้วก็แบบได้จับมือลูกบรรยากาศชมวิวมันจะเป็นแบบไหนนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้สะใภ้มาเลเซียเองจะพาทุกท่านเดินไปดูนะคะแล้วก็อันนี้เตรียมที่จะไปเข้าประตูใหญ่มากจริงๆเลยค่ะอันนี้เราก็เริ่มจากขึ้นบันไดก่อนนะคะทุกคนแล้วรอบเรือโอ้โหบอกเลยว่าใหญ่สุดๆเลยค่ะทุกคนกีตาร์ก็เพิ่งจะได้เข้ามาเนาะสะใภ้มาเลมาเลเซียก็เพิ่งจะเข้ามามาดูอันนี้เป็นครั้งแรกนะอยู่ที่มันก็สายเราไม่สะดวกวันนี้ก็โอ้โหได้มาแบบดูเต็มที่เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นทางบันไดที่เราจะขึ้นไปนะคะบอกเลยว่า ใหญ่มากๆทุกคนมาเลเซียก็นานแล้วนะคะแล้วก็ทุกครั้งก็จะขับรถผ่านไปผ่านมาเนาะเพราะว่าคิดว่าเอ๊ะมันร้อนแล้วก็คนเยอะไม่อยากจะแบบมาด้วยแล้วก็ครอบครัวก็แบบว่าบางทีเรามาไปที่ประตูนะคะเราจะพาทุกคนเดินไปดูข้างในเรือกันนะคะว่าเรือลำนั้นข้างในเป็นยังไงบ้างนะคะพอขึ้นไปข้างบนเรือข้างบนแล้วแล้วก็จะมีเรือสวยมากนะคะทุกคนเดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะคะอะไรดีนะขึ้นบันไดด้วยนะคะทุกคนถ้ามากับครอบครัวก็คงจะไม่ได้แฟนก็บอกว่าดูลูกก่อนนะแต่อันนี้ไม่ได้มาด้วยแล้วก็แบบว่าได้ถ่ายรูปด้วยแล้วก็แบบได้จับมือลูกนะคะอยากจะรู้จังเลยว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะคะที่สำคัญก็ใช้บรรทุกของนะคะอันนี้ก็อยู่ที่มาลาเกอร์เลยนะคะเมื่อเราเดินมาเนาะอันนี้เราเดินมาแล้วก็มาถึงที่เรือลำใหญ่แล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะเลี้ยวกลับไปมาจ้าสะใภ้มาเลเซียจะพาทุกท่านไปดูเรือกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรือใหญ่ที่มาลาเกอร์นะคะ น่าจะเป็นเรือที่สมัยก่อนนะคะ บรรยากาศชมวิวมันจะเป็นแบบไหนนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้สะใภ้มาเลเซียเองจะพาทุกท่านเดินไปดูนะคะ แล้วก็อันนี้เตรียมที่จะไปเข้าประตูปิดเสียงแล้วก็เอามาพากนี่ อันนี้ก็จะเป็นข้างบนเนาะเราก็ขึ้นมาชั้นสองกันแหละปิดเสียงแล้วก็เอามาพากนี่ อันนี้ก็จะเป็นข้างบนเนาะเราก็ขึ้นมาชั้นสองกันแล้วนะคะ อยากจะรู้จังเลยว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ที่สำคัญก็ปั้นด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ลงมาค่ะทุกคนเราก็จะไปดูต่ออีกที่หนึ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นในเรือข้างในเนาะค่ะดีที่มีแอร์นะคะ บอกข้างนอกร้อน
อะไรดีนะขึ้นบันไดด้วยนะคะ ทุกคนถ้ามากับครอบครัวก็คงจะไม่ได้แฟนก็บอกว่าดูลูกก่อนนะ แต่อันนี้ไม่ได้มาด้วยแล้วก็แบบว่าได้ถ่ายรูปด้วยแล้วก็แบบได้จับมือลูก
แล้วก็จะมีเรือสวยมากนะคะทุกคน เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะคะ
อะไรดีนะขึ้นบันไดด้วยนะคะ ทุกคนถ้ามากับครอบครัวก็คงจะไม่ได้แฟนก็บอกว่าดูลูกก่อนนะ แต่อันนี้ไม่ได้มาด้วยแล้วก็แบบว่าได้ถ่ายรูปด้วยแล้วก็แบบได้จับมือลูก
ปั้นด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ลงมาค่ะทุกคนเราก็จะไปดูต่ออีกที่หนึ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นในเรือข้างในเนาะค่ะดีที่มีแอร์นะคะ บอกข้างนอกร้อนหีบอะไรที่แบบของสมัยคนเมื่อก่อนเนาะ แบบจะมีข้าวด้วย หรือว่าจะมีแบบว่าเป็นของทรัพย์สมบัติที่อยู่ในเรือเนาะ ไปประมาณนี้เนาะ ก็จะมีอยู่ประมาณแล้วก็จะมีรูปนะคะ อยากจะรู้จังเลยว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ที่สำคัญก็ไปที่ประตูนะคะ เราจะพาทุกคนเดินไปดูข้างในเรือกันนะคะ ว่าเรือลำนั้นข้างในเป็นยังไงบ้างนะคะ พอขึ้นไปข้างบนเรือข้างบนแล้วปิดเสียงแล้วก็เอามาพากนี่ อันนี้ก็จะเป็นข้างบนเนาะเราก็ขึ้นมาชั้นสองกันลมคือแรงมากๆเลยนะ แต่ว่าอันนี้กีตาร์ก็เอามาปิดเสียงเอาเนาะ เพราะว่าเสียงเด็กแบบเยอะมาก แล้วก็แบบว่าอ่าเสียงดังมากๆเลยนะคะ ก็เลือกที่จะนะคะ อยากจะรู้จังเลยว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ที่สำคัญก็หีบอะไรที่แบบของสมัยคนเมื่อก่อนเนาะ แบบจะมีข้าวด้วย หรือว่าจะมีแบบว่าเป็นของทรัพย์สมบัติที่อยู่ในเรือเนาะ ไปประมาณนี้เนาะ ก็จะมีอยู่ประมาณแล้วก็จะมีรูปมาจ้าสะใภ้มาเลเซียจะพาทุกท่านไปดูเรือกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรือใหญ่ที่มาลาเกอร์นะคะ น่าจะเป็นเรือที่สมัยก่อนนะคะ ใหญ่มากจริงๆเลยค่ะ อันนี้เราก็เริ่มจากขึ้นบันไดก่อนนะคะ ทุกคนหีบอะไรที่แบบของสมัยคนเมื่อก่อนเนาะ แบบจะมีข้าวด้วย หรือว่าจะมีแบบว่าเป็นของทรัพย์สมบัติที่อยู่ในเรือเนาะ ไปประมาณนี้เนาะ ก็จะมีอยู่ประมาณแล้วก็จะมีรูปนี่มีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนมันจะมีอยู่ประมาณ สองสาม ชั้นเนาะ เราก็จะลงมาดูชั้นล่างก่อน ลงมาดูชั้นนี้ก่อนเนาะ มันก็จะมีเป็นพวกที่แบบว่า เออไหแล้วรอบเรือ โอ้โห บอกเลยว่า ใหญ่สุดๆเลยค่ะทุกคนกีตาร์ก็เพิ่งจะได้เข้ามาเนาะสะใภ้มาเลมาเลเซียก็เพิ่งจะเข้ามามาดูอันนี้เป็นครั้งแรกนะอยู่ที่บรรยากาศชมวิวมันจะเป็นแบบไหนนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้สะใภ้มาเลเซียเองจะพาทุกท่านเดินไปดูนะคะแล้วก็อันนี้เตรียมที่จะไปเข้าประตู
ได้เดินเนาะนี่ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะวิวก็จะเป็นประมาณนี้บอกเลยว่าโอ้โหบรรยากาศดีมากแล้วก็ลมแรงมากๆเลยนะที่จริงอ่ะเสียงรู้นะคะอยากจะรู้จังเลยว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะคะที่สำคัญก็มาเลเซียก็นานแล้วนะคะแล้วก็ทุกครั้งก็จะขับรถผ่านไปผ่านมาเนาะเพราะว่าคิดว่าเอ๊ะมันร้อนแล้วก็คนเยอะไม่อยากจะแบบมาด้วยแล้วก็ครอบครัวก็แบบว่าบางทีเรามา
ได้เดินเนาะนี่ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะวิวก็จะเป็นประมาณนี้บอกเลยว่าโอ้โหบรรยากาศดีมากแล้วก็ลมแรงมากๆเลยนะที่จริงอ่ะเสียงลมได้เดินเนาะนี่ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะวิวก็จะเป็นประมาณนี้บอกเลยว่าโอ้โหบรรยากาศดีมากแล้วก็ลมแรงมากๆเลยนะที่จริงอ่ะเสียงลม
มากๆเลยนะคะเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้เนาะมันก็จะมีแผนที่มีตัวหนังสือนะคะ
ปิดเสียงแล้วก็เอามาพากนี่อันนี้ก็จะเป็นข้างบนเนาะเราก็ขึ้นมาชั้นสองกันแล้วก็อาจจะแบบว่าแบบกล้องมันก็อาจจะแบบว่าอันนั้นนิดนึงนะคะเพราะว่าอีกข้างหนึ่งก็จับลูกนะคะข้างหนึ่งก็จับกล้องอีก <laughs> ไม่รู้ว่าจะดูนะคะอยากจะรู้จังเลยว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะคะที่สำคัญก็
แล้วก็จะมีเรือสวยมากนะคะทุกคนเดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะคะ
ใหญ่มากจริงๆเลยค่ะอันนี้เราก็เริ่มจากขึ้นบันไดก่อนนะคะทุกคนมาเลเซียก็นานแล้วนะคะแล้วก็ทุกครั้งก็จะขับรถผ่านไปผ่านมาเนาะเพราะว่าคิดว่าเอ๊ะมันร้อนแล้วก็คนเยอะไม่อยากจะแบบมาด้วยแล้วก็ครอบครัวก็แบบว่าบางทีเรามา
มาจ้าสะใภ้มาเลเซียจะพาทุกท่านไปดูเรือกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรือใหญ่ที่มาลาเกอร์นะคะน่าจะเป็นเรือที่สมัยก่อนนะคะ
ใหญ่มากจริงๆเลยค่ะอันนี้เราก็เริ่มจากขึ้นบันไดก่อนนะคะทุกคน
มาจ้าสะใภ้มาเลเซียจะพาทุกท่านไปดูเรือกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรือใหญ่ที่มาลาเกอร์นะคะน่าจะเป็นเรือที่สมัยก่อนนะคะใช้ที่ประตูนะคะเราจะพาทุกคนเดินไปดูข้างในเรือกันนะคะว่าเรือลำนั้นข้างในเป็นยังไงบ้างนะคะพอขึ้นไปข้างบนเรือข้างบนแล้วนะคะอยากจะรู้จังเลยว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะคะที่สำคัญก็
ใหญ่มากจริงๆเลยค่ะอันนี้เราก็เริ่มจากขึ้นบันไดก่อนนะคะทุกคน
มากๆเลยนะคะเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้เนาะมันก็จะมีแผนที่มีตัวหนังสือนะคะ
อะไรดีนะขึ้นบันไดด้วยนะคะทุกคนถ้ามากับครอบครัวก็คงจะไม่ได้แฟนก็บอกว่าดูลูกก่อนนะแต่อันนี้ไม่ได้มาด้วยแล้วก็แบบว่าได้ถ่ายรูปด้วยแล้วก็แบบได้จับมือลูก
อะไรดีนะขึ้นบันไดด้วยนะคะทุกคนถ้ามากับครอบครัวก็คงจะไม่ได้แฟนก็บอกว่าดูลูกก่อนนะแต่อันนี้ไม่ได้มาด้วยแล้วก็แบบว่าได้ถ่ายรูปด้วยแล้วก็แบบได้จับมือลูก
เป็นเรือลำใหญ่มากๆเขาน่าจะแบบใช้เมื่อก่อนสมัยก่อนนะคะขนส่งสินค้าหรือว่ามีอะไรต่างๆในนั้นเนาะอันนี้เราก็เดินเข้ามาข้างในแล้วนะคะนี่
มากๆเลยนะคะเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้เนาะมันก็จะมีแผนที่มีตัวหนังสือนะคะ
มันก็สายเราไม่สะดวกวันนี้ก็โอ้โหได้มาแบบดูเต็มที่เลยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นทางบันไดที่เราจะขึ้นไปนะคะ บอกเลยว่าใหญ่มากๆทุกคน แล้วจ้า อันนี้ก็จะเป็นข้างในเรือนะคะ ประตูเข้าที่เราจะเข้าลงไปเนาะ เราก็จะลงไปข้างล่างนะคะ เราจะไปดูกันว่าในเรือลำนี้ชั้นนี้ได้เดินเนาะ นี่ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะ วิวก็จะเป็นประมาณนี้บอกเลยว่าโอ้โหบรรยากาศดีมาก แล้วก็ลมแรงมากๆเลยนะ ที่จริงอะเสียงรูนะคะ อยากจะรู้จังเลยว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ที่สำคัญก็บรรยากาศชมวิวมันจะเป็นแบบไหนนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้สะใภ้มาเลเซียเอง จะพาทุกท่านเดินไปดูนะคะ แล้วก็อันนี้เตรียมที่จะไปเข้าประตูแล้วรอบเรือโอ้โหบอกเลยว่าใหญ่สุดๆเลยค่ะทุกคนกีตาร์ก็เพิ่งจะได้เข้ามาเนาะสะใภ้มาเลมาเลเซียก็เพิ่งจะเข้ามา มาดูอันนี้เป็นครั้งแรกนะ อยู่ที่ก็อาจจะแบบว่าแบบกล้องมันก็อาจจะแบบว่าอันนั้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าอีกข้างหนึ่งก็จับลูกนะคะ ข้างหนึ่งก็จับกล้องอีก <laughs> ไม่รู้ว่าจะดูแล้วจ้า อันนี้ก็จะเป็นข้างในเรือนะคะ ประตูเข้าที่เราจะเข้าลงไปเนาะ เราก็จะลงไปข้างล่างนะคะ เราจะไปดูกันว่าในเรือ